มันหื้อเสือหื้อเพ่ผมอยู่ไว้หน้า
สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟ
มันแก่ซิกแพคอยู่
ซีทุกท่านเด้
ฮะ
อทักทายสบายดีมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
หิวเข่าหิวเข่าเลยป้ายังเห็ดอยู่ยังปิ้ง
ถ้าแม่อยากขนมเนี่ย
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าดังไฟปิ้งหมูพี่น้อง
กินนมน้ำมันเช้ามันว่าอย่าเห็ดนั่นอย่าเห็ดนั่นเปื้อน
ลุกวับวับบัดนี้
อันนั้นหนาวลูกมึงเข้าไปมึงดีๆ
อือ ปิ้งหมูจ้ะทุกคน แกงหน่อไม้ปิ้งหมู
กินขนมน้ำมันเช้าปะ
ปลูกถั่วดิน หิวข้าวลูกเดี๋ยวป้ากำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้แหละ
กินตัวปิ้งโอ้ยปิ้งไปไว้ป้า
ลูกว่าบ้านี่ลูกเอ้ย
เผาสิปะนั่นเผามันป้าปะ
ปิ้งหมูปิ้งไส้หมูวันนี้
ปิ้งไข่หมูอย่ากินน้ำป้าป้าปิ้งไข่หมู
ดำคือลือเลยนะตะวัน สุกเหรอตะวันเอ้ยหาจานมาใส่
โอ้ยหนาวเด้อหนาวแต่เว้นเด้อมันเด้อ
หนาวมื้อนี้นะเมื่อวานยังบ่ได้มีลมนะแม่
อาบน้ำแต่เวียงแต่เว้นโลด อากาศก็ลมๆหนาวๆ
หนาวเยือกเยือกเลย
หนาวอย่างเงี้ยบ่แม่นไข้บ่
อืมหิวเขาจัง
ฮะ บ่แม่นไข้บ่ เอาน้ำมาใส่ ใส่เอ้ย มันขูดมาทอด
ไม่เกิดมาเกิดเลยกูกูเศร้าแพงมึงเลย
อืม
คนให้ไม่ใหญ่กูเศร้าแพงมึงเลย
ตะวันตะวันที่บ้า ตะวันหน่อยพี่บ้า
มันลูกบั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 ก
มันขุ่นกันได้ดอกมันหาบกโคตรน้ำมันบก เนี่ยแกงขาที่เพิ่นบ่เอามาแต่เกลืออันผักขะแยงนะ
อืม
น้ำบกเบิด
น้ำใส่อีกมันบุก
ว้าว
ให้ป้าซอยซะก่อนลูก
เบิ้งเบิ้งเบิ้งป้าสิเอาออกไปซอยดิเบิ้ง ใส่หมู ใส่หมูเนาะใส่หมา
มันน่าจะสุกบ่เนาะ
ใส่หมูแบบดำๆไม่ไหม้ขนาดนี้ยังจะไม่สุก ไม่มีอะไรสุกแล้ว
โอ้ยเกิดมัน
เกิดเพิ่นชอบมาขึ้นแต่เว้นแถมอย่างแก้ว
ยาก็ยังอยู่เพื่อน
ปลูกถั่วดินมื้อนี้นะ สิให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย อะไรไปเฮาบ่ทันได้แกะเบิ่งเลยได้ยาเจ้านะ
สิหายมันแล้วที่ฝุ่นนั่นแล้วลง
สิให้มันแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้นั่น
เหลือที่ฝุ่นลงเลย
มันไม่แล้วมื้อนี้ก็ให้บางไทยว่าหายแล้วมื้ออื่นให้เราเฮ็ดเวียกอยู่เฮือน บ่จักอ่าเสื่อมเหล็กเสื่อมหยังแล้วมื้ออื่นนะ
เออ
ทาสีเหล็ก เด้อทองสีตะสีอยู่นี่ ทาสีเหล็กพร้อมมื้ออื่น
เอ้ยว่าพระพ่อเนี่ยก็ลูก แม่นบ่พ่อเจ้าก็เบิ่งดูหาแม่นบ่แม่ผู้บ่าวแม่นบ่มึง เออมึงเบิ่งกินมามึงดูผู้บ่าวผู้บ่าวแม่บ่ เออผู้บ่าวแม่แทน ผู้บ่าวแม่แทนแม่เพิ่นว่าผู้บ่าวแม่แทนนั่นน่ะ
โหคือดินสองมือ สามมือเดี๋ยว
เซ็ตในขี้ดังนะลูก
สามมื้อสามวันแล้ว
ขี้ดังนะ ผู้บ่าวแม่แทนบ่เป็นพ่อซับ
เป็นพอดำบ่
อืมมันมีลูกมีเต้าได้เฒ่าแล้วมึง ผู้บ่าวแม่แทน เบิ่งนี่ได้ซื้อมาแล้วปล่อยมาไว้ มันไปนอก เรื่อยเพิ่นย่านแต่น้องเพิ่นมานั่นปล่อยมาแล้วปล่อยปั๊บโลดปล่อยไปเจ้า
นั่งเฮ็ดกอกมอกกับไปกับคุณต้นก็แล้ว
มาพี่น้อง ย่างหมูหูหมู
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
ย่างหูหมู ห่อบ่มีแนวย่างพี่น้อง
อย่าเฮ็ดนะล่างดี
มันมันแห้งเบ่เนี่ยซะเล็กก็จนว่าดำปื้อๆอย่าโฟกัสที่เล็กนะ เวลามันไหมมามันก็เป็นทรงนี้จ้ะพี่น้อง
ๆเบิ่งงอนนะงอนพ่อเบิ่งกระดูกนี่ นะงอนมึงเลยดำ
แต่มันหักบ่ได้ติดเนื้อหมูเฮาดอก
เย็นมางอนนะงอนมึงนี่
ปา
นี่น่ะ
ดลมหนาวพี่น้องปองปลายพุ่นน่ะ
คือคือยัง
โอ้ยตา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 ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
งอนถ้าบ่คือพ่อก็ต้องเรียก
ปา
หัวกับแม่นี่ หัวใหญ่คือกัน
อีแม่เจ้าเบิ่งแน่ลมนั่น
หัวใหญ่หัวงอนน่ะคือคัก
ปา ดลมก็ลมแต่แท้
เฮ็ดลูกเอาไว้
ทั้งลมทั้งหนาวค่ำมาน่ะตะวันเอ้ยอาบน้ำแต่เวียงแต่เว้นได้ลูก
มามาดำมาดำ เฮ้ยจะสูบขึ้นมานี่
อื
มาพี่
มลมอะไรพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้ร้านเนี่ย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อเฝ้ากินเฝ้าลงอีกเด้อ
โอ้ย แม่มันจะไป
อ
อืม
นอนหรอื
มพี่น้องอันนี้จะเป็นแกงหน่อไม
แม่เกี่ยงปาก้มึงเอาสีมาจับวางเลย
นี่
ยำให้สีมันหน่อยเดียว
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นสายตา
หมดแล้วนะมันในแป้นเออเติบอยู่
เขามีหูหมูเขาสิบ่อยากแกงหน่อไม้เฮาได้บาดนี้
ไม่ได้ใครดีกว่าเนาะ
ใส่หมู
แป้นเออเติบอยู่
ขายเบิดแหละ
จะไปนอนแล้วมันบัดนี้
สิบบาทก็
กับเมียเจ้าลูกเด้อ
ลูก เพราะว่าอันอ้อมหอยน้ำได้นี่
ถ้าไผ่ ถ้าไผ่เท่าแล้วถ้าไผ่ขึ้นมาเจ้าก็ลงไปขายบัดนี้
โอ้พี่น้องกองปลาย เมื่อวานนี่กินซุ่มเซลกันเมื่อวานนี่กับหมูกับคู่เมื่อนี้หมูบ่ได้มาเมื่อนี้
มันก็เป็นแล้วบัดใหญ่มากแล้วเอาเมียจะจะว่าเอาเมีย
บ่ได้เอิ้นหมูซ้ำเมื่อนี้พี่น้องเอ้ย มากินผู้เดียวอีกเมื่อนี้
เออบัดใหญ่มากบ่เฮาสิขายเป็นพุ่น
เมื่อวานนี่มาเลยครบทีมว่าน
สิบบาทก็พอซื้อกินแล้วนะซู
อันละสิบบาทบ่
บ้านเฮาบ่เห็นมีแนวสิบบาท
จ้ะ
บ้านเฮารวยเด้
มันกับบริปิ้งง่ายอีเหอะ
มันน้อยๆนึง
สามสี่หาตอน
เออ มันก็น้อยๆได้อันสิบบาท สิบบาทห้าบาทก็มันน้อยๆคำเดียว
บ้านเฮามีแต่แนวหาสิบบาท
ในไซอันมีด
บ้านเฮารวยจะตาย
มีแต่สามสิบปิ้งหูหมูนี่ก็สามสิบ
แต่กูยังหนุ่มยังน้อยกูสิไปขายใช่ดอก
ปานนั้นยังมีเงินซื้อ
กูขึ้นมากูสิไปกับพ่อใหญ่สี
บัตรบัตร บัตรเข้าเจ้าหาเงินได้อยู่กรุงเทพผัดขายถือ แปลกคือกัน บ่าวตะวันน่ะอยากเรียนอีเรียนอยู่นะหูหมู
เอาแม่น้ำป่าน่ะ
คันมีหูหมูแกงน้ำใหม่เขาบอกกิน
ป้าไปหนักไป
มันยังห่อนลูก
เกี่ยวจำเด้หมูน่ะ
เริ่มป่าซิน
ล่างเราไปพักยา
บอกมันต้องเอาอย่างนี้
โอ้พักล่างเลยค่ะ
เอาทุบเข้ามาทุบเข้ามากินถา
ห่อนลูกเอามา
ตรงนี้บอก
เข้ามาที่เข้ามา
ห่อนเด้อ
เราถึงมาพอที่เขาอ้าว
อืมแสบแห้งตะวันเลย
กินมา
ตักแกงห้อยเนี่ย
อ้าว
ไปแม่ไปหอยหอยป้าเอ้ย
ใช่มาตักแกงห้อยเนี่ยนะ
ที่วายมันกินเลย
ไปที่เขาน่ะ อ้าวนี่ เรียนทิพย์อันยา
มันเต็มมัน
เด้อผ้าเด้อค่ะ
เลี้ยงบุตรไปถูก
ผ้าเอ้ย เดี๋ยวว่าอยู่กวงอยู่ไกล ปิ้งหูหมูกับใส่หมู รถใครมา
ดูจัง
หูหูย่ามกินเขาแท้ติ เอาบ่วงไปแน่ลูกอ่ะ
นี่น่าเออมากินของเด้อ
แกงอันนี้เขาได้อาหารพาแม่ยายหน่อยตกลูก เอาอันไหนมา
มันไก่สื่อลงมา
ตักเออพี่พี่พี่ห้อยพี่
จะลงของ
มามาอีดีนี่แหละ
มา มา
อ้าวแนวกินเฮา
ไข่สุก
ข้าพเจ้าจะมา
ดาอันนั้นดาออง
ไปเลย
พ่อใหญ่อองบ่
ท่านอองหน่อยจ้ะ
หันออง
ที่จะมากันทางออก
หาปลาแล้ว
ปลาละ
ไปถูก
โอ๊ต
เอาเอาไป
ตัว
ยังอยู่นี่แหละน้ำกระปุ่น
รับประทานอาหาร
เริ่มกินแล้ว
เออรับประทานอาหารมาในตอนไปแต่ว่าบ้านเฮาน่ะบ่แม่นรับประทาน
อืมต้ม
เนี่ย
อาหาร
ต้มพะโล้พะโล้
กินเขา
บ้าบอก
เขาจะเอิ้นว่ากินข้าว
เรายักเมียเขา
หูมันไว้หันแล้วพ่อเอ้ยย่างไว้หันแล้วไว้กินน้ำลัง
แล้วเบิดเต็มแล้วยับเข้ามา
ยังบ่สุกปานใด
ต้มแม่เพิ่มเท่าบักลาก็ อันเพชรเลยลูกจำเองไปเองมันจำน้อยๆนี่มาจำตัวนี้ลูกนี่นี่จำตัวนี้
จับตัวนั้นเขาจำเจียว
จำบ่เพชร
เสียงญาติกัน
จำเอาเนี่ย
อ่ะเข้าไปเข้าไปเต็มพื้นที่ เคลียร์
กินเข่า
สีกให้แม่นางนำแน่
กินเข่า
ทำก็
โอ้ยกินแต่เข่านี่จะนะบ่มากก็กินกับอาหารแล้ว
เนี่ยเขา
เพิ่นบ่อยากกินอยากกินดีเดี๋ยวออก
หมอนี่นะมันเผ็ดนะลูก
กินเลยไปนี่
น้ำจิ้มสมหวานนี่ก็ได้หันแหละ
ไม่บอกให้จุ่มหวาน เอาเขาใส่ลูกไปนี่
แซ่บ
เออนั่นแหละของเฮ้ย
คุณนูน่ะจันหัวเข่า ยอมกินเด้อเท้า แม่ยังไม่ได้เผาเด้อ มึงก็ป้าแม่ซะ น่ะ กินเบิดป้าแม่นะ
เป็นใจ
บ้า ให้กินเบิดป้าตอนทำหลด เอาสิกินเบิดป้าร้านวะ แล้วนั่นบ่
อืม
ฮ่าเซ็กซี่ฮ่า
เซ็กซี่ ไหนดิอันนั้นบอกกินบ่
เอามือออก ทางออกเนี่ย
อิหยังก่อหวานหวานๆนะ
ให้มาจ้ำต่างหาก
เอ้า
ถ่ายเอาตอนอันนี้ก่อน
เปิดมุ้งเขากินกับนะ อ่าตก กิน
ใส่หมู หูหมูกับหูหนึ่ง ยังก็แม่
กินกินเลย
มาพี่น้องจ้านี่ได้เวลากินแล้วได้อบัดโอ้คือมาเฮ็ดอุ้ยบุยอยู่แทน
มาพี่น้องมาเนี่ยมากินน้ำกัน